เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณภายในสามวันต่อจากนี้ คืออะไรมาดูกันค่ะ ไพ่สองดาบนะคะ จะมีการนัดเพื่อนจากออนไลน์ จากสื่อออนไลน์มาเจอกันค่ะ ไพ่ Magician นะคะ เพื่อนที่นัดนั้นอาจจะเป็นหมอดูค่ะ เป็นคนที่ดูดวงแม่นมากทีเดียวนะคะ เพราะเป็น Magician หัวตั้งค่ะ ดูแม่นเป๊ะๆๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไพ่ Chariot นะคะ คุณเนี่ยกำลังจะมีการเดินทางไกลนะคะ ไปต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัด การงานของคุณจะรุ่งโรจน์ จะชนะคู่แข่งศัตรูนะคะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไร คุณจะแก้ไขได้หมด และมีเกณฑ์จะได้รถยนต์คันใหม่ด้วยนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องงานประสบความสำเร็จอย่างสูงมากค่ะ ถ้าคุณคิดว่านะคะ ไพ่ทั้งสามใบนี้แมทกับคุณนะคะ เป็นตัวตนของคุณ เป็นพลังงานที่จูนเข้าได้กับตัวคุณแล้วแล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ ถ้ารักใครปรารถนาดีต่อใคร อยากให้เขางานปังเงินรุ่งเหมือนคุณนะคะ ก็แชร์กระจายไปให้เขาได้เลยนะคะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมาก ขอให้ทุกคนรวยๆรุ่งๆมากๆค่ะ